นี้ทางพรรคจะมาประกาศนะครับผมผู้เสนอตัวลงสมัครเลือกตั้งในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับผมโดย ตอนนี้มีท่านผู้อำนวยการกองอำนวยการเลือกตั้งนะครับท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับแล้วก็เลขาธิการพรรคนะครับท่านประเสริฐจันทรรวงทองนะครับก่อนอื่นอยากจะให้ท่าน สุริยะกล่าวอะไรสั้นๆเล็กน้อยก่อนครับเชิญครับท่านสุริยะครับ
ครับ ท่านเลขา ประเสริฐครับแล้วก็สื่อมวลชนที่เคารพทุกท่าน วันนี้ ถือว่าเป็นโอกาสดี อีกครั้งหนึ่งที่ทางพรรคเพื่อไทย จะเปิดตัวผู้สมัคร เพิ่มเติมจากที่เคยเปิดไปแล้ว ซึ่งเป็นการแสดงให้ถึงความพร้อมของพรรคเพื่อไทยในการเลือกตั้ง ที่กำลังจะมาถึงนี้ บุคลากรที่มีประสบการณ์โดยเฉพาะในด้านการเกษตร และมีความยึดโยงกับใกล้ชิดกับพี่น้องในพื้นที่จะเข้ามาเสริมกำลังให้กับพรรคเป็นอย่างดีนะครับ ด้านนโยบายที่จะส่งประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชน ด้วยแคนดิเดตที่มาพร้อมกับประสบการณ์รอบด้าน และด้วยผู้สมัครที่หวังยึดโยงกับพื้นที่ในประชาชน ผมเชื่อพรรคเพื่อไทยจะประสบความสำเร็จในการเลือกตั้งคราวนี้แน่นอนครับ
ครับขอบคุณมากครับท่านสุริยะครับผมท่านเลขาประเสริฐมีอะไรจะกล่าว
ก็ไม่มีครับ
ครับผมได้ครับถ้างั้นผมขออนุญาตเชิญผู้เสนอตัวสมัครเลือกตั้งนะครับผมท่านแรกนะครับผมจากจังหวัดนครปฐมนะครับผมนายธนรัตน์โคจรานนท์เชิญข้างหน้าเลยครับ ครับอีก3ท่านมาจากจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผมท่านแรกนะครับนายประยูรอินสกุลนะครับผมท่านเป็นอดีตปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับผม ท่านที่2ครับนายชัยพรศรีถันเชิญครับ และท่านสุดท้ายนะครับผมนายพานรินทร์อินสกุลครับผม ครับก็เป็นผู้เสนอตัวลงสมัครเลือกตั้งนะครับผมซึ่งมีองคาพยพครบด้านนะครับทั้งประสบการณ์ในด้านการเกษตรนะครับความใกล้ชิดกับพื้นที่มีทั้งคนรุ่นใหม่แล้วก็ คนที่มีประสบการณ์มายาวนานนะครับก็เดี๋ยวจะขอเชิญท่านผอ.กองอำนวยการเลือกตั้งและท่านเลขาลงมาสวมเสื้อให้ ผู้เสนอตัวลงสมัครครับผม อะไรครับ ด้านนี้ครับ
ท่านหันหลัง ด้านหลังผมเอาแขนด้านนี้ก่อน
ครับเดี๋ยวเชิญถ่ายรูปร่วมกัน
ต้องไงเราจะได้ดู
ขออนุญาตกล้องนี้นะครับ พร้อมครับ1 2 3 1 2 3ครับ1 2 3ครับผม
ครับผมเรียบร้อยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับผมขอบคุณท่านที่เข้าร่วมงานในวันนี้นะครับขอบคุณมากนะครับ
ท่านปลัดเชิญเลยเชิญ